สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเด็กชายหนังไข่ตัวตึงดึงหัวแตกนะครับ แต่ไม่ใช่หนังไข่ใน Free Fire เวอร์ชันปกตินะ อันนี้เป็นหนังไข่เวอร์ชันโลกคู่ขนานนะครับ คือมันเป็นเกมที่ทำออกมาได้เหมือน Free Fire แบบว่า คือจะเรียกว่าก๊อปได้ไหมอะเอ้ย แต่เขาอาจจะไม่ได้ก๊อปหรอก มันอาจจะแบบได้แรงบันดาลใจมาจาก Free Fire แบบ 3000% อะไรประมาณนี้ คือเหมือนทุกตารางนิ้วจริงๆ ในส่วนตัวละครเริ่มต้นเนี่ยเขามีตัวชายกับตัวหญิงมาให้ใช้นะ ตัวผู้หญิงเนี่ยสกิลเหมือนกับลิงเลยนะครับ คือกดปุ๊บจะแปลงร่างเป็นพุ่มไม้ได้ ส่วนตัวผู้ชายเนี่ยสกิลมันจะเหมือนกับโคโน่อะกดปุ๊บก็สร้างมุ้งป้องกัน damage แล้วก็ไม่สามารถยิงออกมาจากด้านในได้นะครับ อันนี้จะเรียกว่าก๊อปได้ไหมเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้ก๊อปหรอก เขาอาจจะได้รับแรงบันดาลใจ นี่ฮะ ดูหน้าอาวุธหน้าตาการจัดเรียงนี่ก็คือแบบคุ้นๆมากเลยอ่ะเหมือนเคยเห็นที่ไหน มีปืน M4 M4 สกากอซ่า XM8 ปืนอักโอเยอะแยะมากมาย ทั้งดุ้นเลยนะเนี่ย มาทั้งดุ้นเลยนะเราอ่ะ นี่ดูปืนพกมี USP G18 M500 Mini Uzi ปืนฟื้นพลังก็มีด้วย ไหนดูอาวุธประชิดดิ โอ้โห มีกระทะ ไม้เบส คาตานะ มีดปากฉลามก็มีอ่ะ มีดนี้มันดูคุ้นๆอยู่นะ เออ คุ้นจริง <laughs> มี M79 ด้วยนะเนี่ย เครื่องยิงลูกระเบิด ก็เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยนะครับ ว่าเจ้าเกมก๊อปแบบ 3,000% เนี่ย เอ้ย ไม่ใช่เกมก๊อปสิ ต้องเรียกว่าเป็นเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Free Fire ด้านหน้าล็อบบี้เหมือนขนาดนี้ ด้านในเกมจะเหมือนขนาดไหนอ่ะ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วก็ พร้อมแล้วก็ พร้อมแล้วก็กดไลค์สิครับ รออะไรใครไม่กดนะตีมือหักเลย กดกันยังครับ ถ้าเกิดว่ากดกันแล้วก็ไปชมกันเลยครับ สู่สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์ เอ้ย ไม่ใช่คนละเกม ปกติจะต้องได้ยินประโยคนี้ตอนขึ้นเครื่องนะครับ สู้อย่างมีสเต็ป เจ็บอย่างมีสไตล์ แต่อันนี้ไม่ใช่ Free Fire นะ อันนี้เกมอะไรนะ sigma หรือซีมาไว้ทาขี้กาก ไปลงไหนกันดีเนี่ย กัปตัน หน้าตาเครื่องบินนี่มันดูแบ๊วๆนะ เหมือนเป็นเครื่องที่แบบจอดบนน้ำได้ด้วยนะครับ มี2ใบพัด เดี๋ยวเราไปลงที่ที่เราคุ้นเคยกันดีกว่า ที่ไหนดีอะ ด้านล่างนี่เหมือนจะขับผ่านปล่องไอบิมาสกิมาใช่ไหมครับเนี่ย แผนที่ยังเหมือนอ่ะ เดี๋ยวเราลงกันที่เมืองเดือดละกัน เมืองเดือดของเราแต่ก่อน ที่นี่เขาชื่อว่าฮิลท็อปนะครับ ดูจากชื่อในแผนที่ แต่ถ้าเป็นใน Free Fire เนี่ยมันก็คือเมืองพีคนั่นแหละ สังเกตการวางตำแหน่งบ้านนะ มีความคล้ายคลึงนะครับ นี่ลงกันที่บ้านลุเลย บ้านลุหลังเดิม เพิ่มเติมคือกราฟิกวันนี้มันแบ๊วจริง แบ๊วจริง แบ๊วจัง เฮ้ย ทำอะไรครับเพื่อน หมัดหรือจะสู้ปืน ไม่รู้จักหนังไข่ตัวตึงดึงหัวซะและลงมาก็ได้ปืนไบซันเลยนะครับปืนนี้มันยังเอามาอีกเหรอเนี่ย จะเหมือนไปไหนวิธีเล่นก็เหมือนกับ Free Fire นั่นแหละนะครับก็ลงมาแล้วก็เก็บของฟาร์มแล้วก็ไล่ยิงกันจนวงสุดท้ายใครรอดก็ได้ Booyah ไปนะฮะอุ้ยมี XM8 ด้วยหยิบซะเลยกราฟิกไอเทมต่างๆมันไม่เหมือนซะทีเดียวนะครับคือมีความคล้ายแต่ไอ map ต่างๆเนี่ยคือเหมือนเป๊ะเลยอ่ะคุณผู้ชมผมล่ะคิดว่าเกมนี้ถ้าเกิดไม่เป็นเครือข่ายเดียวกับ Free Fire อ่ะเขาก็น่าจะโดนฟ้องนะหรือว่า Free Fire เขาเป็นเจ้าของเกมนี้หรือเปล่าอ่ะแล้วเขาก็เลยทำแบบเกมย้อนยุคขึ้นมาให้เราเล่น เสียตังค์กันอีกรอบนึงแต่เกมนี้ผมว่าถ้าเขาพัฒนาเรื่อยๆอ่ะมันอาจจะฮิตเท่า Free Fire ก็ได้นะพอเท่าที่ผมลองเล่นเนี่ยมันเล่นง่ายพอกันเลยนะครับเวลาเราเปิด scope ยิงมันก็ล็อกเป้าให้แป๊บหนึ่งเหมือนกับ Free Fire ด้วย เหมือนเป๊ะจัด เฮ้ย อันนี้น่าจะบอทนะช่วงแรกเนี่ยบอทยังเยอะอยู่ ไปกันต่อฮะไปกันต่อไม่รอแล้วนะวันละเมืองสองเมือง คือเป็นเกมที่แบบว่าเข้ามาเล่นครั้งเดียวแล้วรู้สึกได้ถึงความคุ้นเคยเหมือนกับเราเล่นมาแล้วหลายพันชั่วโมง ไม่คุ้นได้ไงอะเหมือนกันสักขนาดนี้นี่เปิดกล่องหีบสงคราม เอ้ย ใครยิงอะไรจ๊ะ Triple Kill แต่เสียงตรงนี้ไม่เหมือนนะครับอันนี้เสียงทำใหม่นะเนี่ย
Okay.
ส่วนในคนนี้บอทหรือคนผมก็ไม่แน่ใจบอทเกมนี้ก็จะคล้ายๆกับ Free Fire นะครับคือยิงเราเท่าไหร่ก็ยิงไม่ตายอ่ะ แต่งปืนก่อน นี่แต่งแม็กเป็นไง เฮ้ย น่าจะบอท ทนถึกนาน ไอ้นี่ชื่อภาษาไทยซะด้วยเท่าที่ลองเล่นก็เป็นคนจากหลายๆประเทศมาอยู่ในเซิร์ฟเดียวนะครับก็ดีเหมือนกันคนจะได้เยอะๆนี่เก็บคาตานะซะเลยถ้าถือคาตานะจะเหมือนกับฝั่ง Free Fire Max นะครับแล้วดูไอโดรนด้านหน้า เหมือนกับ Free Fire Max เป๊ะเลยนะมียิงลำแสงลงมา ฟ้าผ่าก็เหมือน Free Fire Max มันไม่ค่อยเหมือนกับ Free Fire ธรรมดานะครับจะเน้นไปทางเวอร์ชัน Max มากกว่า เฮ้ยมีกล่องอัพเกาะซะด้วยที่เดียวกันเลยนะเนี่ย นี่ไม่ได้ก๊อปจริงๆใช่ไหมเราเป็นแค่แรงบันดาลใจแต่น่าจะไม่ใช่ 3,000% แล้วน่าจะแบบ 10,000% นี่ครับมียันโหนสลิงอ่ะคิดดู เก็บทุกเม็ดจริงๆนี่เอาทุกอย่างเลยใช่ไหมเนี่ยเกมเนี้ยเขานับตำแหน่งต้นไม้ด้วยหรือเปล่าว่าตรงไหนมีต้นอะไรอย่าบอกนะว่าเก็บยันใบไม้ แต่ตัวละครนี้ไม่ค่อยเหมือนนะอันนี้เหมือนเขาทำขึ้นมาใหม่นะฮะเฮ้ยเจอเหยื่อ ด้านหน้ากระโดดด้วย ลาก่อยนี่ยืนแอคไปหนึ่งที <laughs> ท่าเต้นไม่มีใช้ท่ายืนแอคใส่กล้องไปก่อน มันไม่มีปุ่มท่าเต้นนะครับคงต้องรอเวอร์ชันอัปเดตนะฮะมีปักธงไหมเนี่ยเดี๋ยวเติมซื้อซะหน่อย หนังไข่ตัวตึงปักธงดึงหัวแตก นี่เดี๋ยวแวะดู AirDrop ก่อนสังเกตตรงขอบเหลืองๆเรืองแสงเหมือนกันเลยอ่ะ โอ้ยมีกอซ่าซะด้วย หยิบดีรออะไร กอซ่าเกมนี้รูปทรงแปลกๆนะไม่ค่อยเหมือนนะเนี่ยแต่ว่าใส่ของแต่งได้ตำแหน่งเดียวกันเลย อุ้ยรัวอยู่ทำเป็นเล่น นี่ถอดเก็บเสียงใส่เก็บเสียงได้นะเสียงนี่เหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะ เฮ้ย อยากลองปืน AirDrop เหมือนน้อน ดูด้วยรู้จักกระเป๋าตัวตึง Free Fire หนังไข่3โลก ใส่เก็บเสียงดีกว่ายิงแล้วจะได้ไม่แสบหูไหนดูซิมีปืนอะไร มีเวกเตอร์กับมินิอูซี่ เข้าวงกันดีกว่าเดี๋ยวเอาบะซิ่งไปลายอะไรเนี่ย น่าจะเป็นลายชื่อเกม sigma นะครับวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยตัวเกมโดนถอดออกจาก Play Store ไปแล้วนะไม่รู้โดนแบนหรือโดนฟ้อง น่าจะโดนอยู่ไม่กี่คดีเฮ้ยนี่มันแผนที่สมบัติค้นหาเสบียง ไปเข้าวงกันดีกว่าวิ่งไปเก็บกล่องนะ โอ้ข้างบนมีเครื่องบิน เครื่องบินบินผ่านมาส่ง airdrop และเสียงเครื่องบินนี่ก็คือเหมือนเป๊ะ แต่ใครเขาวิ่งข้ามภูเขา วิ่งเป็นหนังอินเดียเลยหมอนี่ ตรงนี้โซนเต็นท์นะครับเต็นท์ก็ยังเหมือนแต่สีอาจจะแปลกๆอะไรเนี่ยแสงแสง กล่องพยาบาลเฮ้ยมีคองซวงด้วย คองซวงสีม่วงๆใครเขายิงอะไรอ่ะเดี๋ยวเก็บแผนที่เสบียงแป๊บนะ มียาใหญ่ด้วยคุณผู้ชม ไปเคลียร์ในหมู่บ้านก่อนน่าจะบอทยิงกันหรือเปล่าขอบวงแบบนี้ เม็ดนุ่น ชื่อน่ารักจุงเม็ดนุ่นนุ่น1กิโลกับเหล็ก1กิโลอันไหนหนักกว่ากันคุณผู้ชม อุ้ยเสียงอะไรเสียงกาต้มน้ำมาอีกแล้ว วอ วอที่มีตกใจเฮ้ย ชิปไฮฝนตกแถวนี้บอทเยอะนะเนี่ย นี่ครับตั้งไอวอลได้ด้วย สามารถตีไอวอลแตกได้ด้วยนะตีแล้วก็เป็นควัน ไอวอลเกมนี้น่ารักจัดอุ้ย M79 ก็มีหรอ เล่นดีไหมเนี่ยผมกลัวเล่นแล้วไม่รอดอ่ะเราใช้คองซวงไปก่อน มาไม่หยุดเลยนอนบอท คือเกมมันยังไม่ค่อยคุ้นมือนะครับหยิบมาเล่นเดี๋ยวแตกสักก้อน โอ้มีของอะไรขายเนี่ยเต็มไปหมดซื้อโดรนโดรนต้องใช้นะครับ เฮ้ยข้างหน้ามาอีกหนึ่งตัว ปล่อยโดรนไป เหมือนยันโดรนอ่ะ ขวาหนึ่ง สับยิงไหมอุ้ยหลังเข้าตั้งไอวอ ลากหัวคมๆหัวแตก สับยิงไป สับยิงอุ้ย ขวามาอีกแล้ว สับยิงไป1 2 3 4 1 no name บนเขา สับยิงไป สับยิง สับยิงอุ้ยอันนี้คน มันตั้งไอวอลได้มันคนแน่นอนคนแน่ๆไม่ใช่แย้แน่นอน เดี๋ยวผมจะโชว์วิชา ปามีดบินปามีดบินโอ้ ปามีดบินปาไม่ได้มีความโดนเลยปล่อยโดนดีกว่าปล่อยโดนสแกนกรรมในวงก่อน เหลือ10คนครับต้องเคลียร์ตัวหลังก่อนนะ ยิงอะไรน้อนนี่น่าจะบอทเนี่ยไอ้พวกเลือดน้อยๆแต่คนเนี้ย อุ๊ย M79 หรอ อย่าแม่นนะถ้าแม่นผมแตกนะเกาะ3ด้วย M79 หรอลาก่อย หน้าหนึ่ง สับยิงอุ้ยเป็นรักใครเขาเนี่ย ไอ้นี้น่าจะเลือดใกล้หมดยิงทีเดียวตุยเลย สับยิง อันนี้แบบเป็นพวกบอทเหลือเลือดน้อยๆอ่ะขอที2ทีตุยแล้ว ขอเช็คระยะหน่อย แต่เสียงระเบิดเขาทำใหม่นะครับภาพมันจะออกการ์ตูน มีแสงประกายใครยิงอะไรฝั่งนู้นกำลังไปนะ ไฟโฮ ถือปืนวิ่งซะด้วยไอ้นี่เดี๋ยวโชว์วิชา ปาระเบิดกระบวนท่าที่1เฮ้ย ลาก่อย ไม่โดนแฮะ มานี่ ตายซะ บอทรัวๆ เฮ้ย ใครวะ นี่แน่ ตุยซ้ายอย่าอยู่เลย อุ้ย นี่แน่ วีว่าอ้าว ไม่ใช่บูย่าเหรอโอ้คิดว่าจะไม่เปลี่ยนคำซะแล้ว ดีนะยังเปลี่ยนจากบูย่าเป็นวีว่าดีไม่วีโวซื้อมาเล่นเกมเพลินเลย <laughs> Oppo Vivo นี่ที่1ครับ22 คิว damage 3,400 เสียงตอนเข้าฉากนี้ก็เหมือนเป๊ะเลยนะเสียงโค้งเสียงคลิกไม่คิดจะเปลี่ยนเลยใช่ไหมเนี่ย